รัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่นะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการลงพื้นที่ตรวจราชการและมอบแนวทางการขับเคลื่อนงานนะคะตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยที่จังหวัดอำนาจเจริญเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด โดยวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นวันแรก
ครับ
เดี๋ยวไปดูกำหนดการกันหน่อยค่ะว่าวันแรกนี้ท่านได้เดินทางไปที่ไหนและทำอะไรบ้างค่ะ
อืม ได้เผื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญตอนนี้
อืม
รอต้อนรับแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
เรียกได้ว่าคือมีการเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่เนิ่นๆ
ใช่ค่ะ
พอรู้ปุ๊บว่าอ่ะท่านรองนายกจะมาอยากจะไปก็เลยได้มีการเตรียมงานกันอย่างเต็มที่ก็เลยว่าเดี๋ยวมาดูกันเผื่อใครอยู่ใกล้ไปหาท่านกันครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาครับ ท่านจะลงไปตรวจราชการแล้วก็มอบแนวทางการปฏิบัติราชการ พร้อมกับพบปะพี่น้องประชาชน ณ โรงเรียนเทศบาลอำนาจ อำเภอรืออำนาจ นี่นะครับก็คือสถานที่แรกที่ท่านไป
อืม
นะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบสถานที่แรกครับ โรงเรียนเทศบาลอำนาจ อำเภอรืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ
กี่โมงคะกี่โมง
ในเวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
อ่า
ต่อมาครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นในวันแรกในเวลา
ค่ะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ เดินทางนะครับ มอบแนวทางการปฏิบัติราชการ พร้อมพบปะพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งรอบนะครับ ณ หอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเมือง อ่า อำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ค่ะ
โดยจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย คณะผู้บริหารในพื้นที่ และก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล
อืม
สารวัตรกำนัน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็รับมอบนโยบายในวันนี้ด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์นะในช่วงเวลา
อืม
สิบสี่นาฬิกาสามารถที่จะรับชมกันได้ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปในพื้นที่อ่าแต่ว่ายังมีนะคะวันพรุ่งนี้วันที่
แล้วก็
ยี่สิบแปดนะคะพฤศจิกายนวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา เก้านาฬิกาค่ะทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำกับดูแลนะคะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านนะคะจะได้เดินทางไปเป็นประธานในการเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาวิชาชุมชนสุขภาวะและความยั่งยืน ซึ่งจัดนะคะขึ้นที่อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ โดยในหลักสูตรนี้หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะที่ได้บอกไปในสาขาวิชาชุมชนสุขภาวะและความยั่งยืนมหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรนี้เขาบอกว่าเป็นหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะคุณพัชระ
ครับ
มีการจัดการเรียนการสอนแบบสองแบบด้วยกัน
อืม
มีทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะถ้าเกิดสมมุติใครนะคะที่ไม่สามารถไม่สะดวกในการเรียนออนไลน์ชอบที่จะไปเรียน onsite นะคะสามารถที่จะไปเรียน onsite ได้ในวิทยาเขตหรือคณะหรือสถาบันของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะได้ตามอาจารย์ที่ปรึกษาประจำอยู่ โดยหลักสูตรนี้เขาก็ยังมีการบอกอีกว่าสามารถเรียนจบภายในหนึ่งปีได้
อืม
อ่าโดยไม่จำกัดเวลานะคะ รวมถึงมีการประยุกต์ใช้ความรู้ชุมชน สุขภาวะการแก้ไขปัญหาชุมชนตามบริบทพื้นที่ มีการนำตรงนี้เข้ามาด้วยยุคสมัยแบบนี้สิ่งที่ห้ามขาดเลยนั่นก็คือ
อืม
เอ ไอ
โอ้โฮ
นะคะ ถูกต้อง
ถูกต้อง
การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลยุคใหม่หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะคะ รวมถึงการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เขานำมาใช้ในหลักสูตรนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งอย่างที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย มันก็คือเป็นการสอดคล้องเลยครับกับนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทย ที่เป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีการ upskill
อืม
reskill ให้ความรู้ทักษะในเรื่องของสมรรถนะที่เหมาะสม และก็ต้องการให้เป็นเขาเรียกว่าการพัฒนาองค์กรให้มีความพร้อม
ค่ะ
ก็คือเริ่มจากตัวบุคคลก่อน
อืม
ก่อนที่จะไปเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนทั่วไป
ใช่ ค่ะ ถูก
คนในหน่วยงานเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
ค่ะ อืม
นะครับ เพื่อพัฒนาองค์กรเนี่ยให้มีความพร้อมนะครับในการปฏิบัติงานด้านดิจิทัล
ค่ะ
เพื่อช่วยในให้ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชุมชนเข้มแข็ง
อืม
เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับอย่างยั่งยืน
ค่ะ
บนฐานรากของปัญญาเศรษฐของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่เขาก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ตรงนี้คือเป็นเรื่องหลักๆเลยที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆว่าการใช้ชีวิตการทำอะไรคือต้องอยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ อืม ใช่
เพราะว่ามันเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางทำอะไรก็มีความพอดีความเหมาะสมตรงนี้คือเป็นหลักที่สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลย
อืม ใช่ครับ ซึ่งทั้งนี้เองครับทางภารกิจและก็นโยบายสำคัญของทางกระทรวงมหาดไทยที่ได้มาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ภายใต้การกำกับดูแลของนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
อืม
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒ กระทรวงมหาดไทยได้มีการกำหนดไว้ ห้า ด้านด้วยกัน
อะไรบ้างคะ
นะครับ จะมีด้านอะไรกันบ้าง ด้านแรกครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการจัดระเบียบสังคมแล้วก็การปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องเราก็ต้องดูว่าเราก็ต้องยอมรับว่าอาจในบางบางพื้นที่มันมีจริงๆนะในเรื่องของผู้มีอิทธิพลและบางคนมันมันทำอะไรไม่ได้
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ท่านท่านรองนายกท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยได้เล็งเห็น
อ่า
ก็เลยต้องบอกเลยว่าต้องปราบปรามคนกลุ่มนี้ให้ได้
ใช่เพราะว่าต้องจัดการเพราะว่าถือว่าคนกลุ่มเล็กที่เขาไม่ได้มีสิทธิ์มีอำนาจอาจจะโดนกดดันหรือข่มขี่ข่มเหงได้ตรงนี้ต้องมีการปราบปรามในเรื่องนี้
อืม ใช่ ปราบปรามแล้วก็จัดระเบียบสังคมแล้วก็ปราบปรามในเรื่องของผู้มีอิทธิพล
ถูกต้องค่ะ
นะครับต่อมาด้านต่อมาครับยังไม่หมดเพียงนั้นด้านที่สองคือการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติด
โอ้ตรงนี้
โอ้โห อันนี้พูดกันทุกวันในเรื่องของ
พูดกันทุกวัน
ในเรื่องของปัญหายาเสพติด
เป็นประเด็นหลักที่มีมาตั้งแต่หลายสมัยหลายยุคตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งในเรื่องของวิธีการปราบปรามก็ต้องบอกว่ามันปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
อืม อ่า
ในช่วงอดีตอ่ะอาจจะเรื่องของการเข้าถึงในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยอาจจะกระจายตามบ้านเมืองไม่ได้ค่อยแบบว่า เอ่อมาเร่งปราบปรามสักเท่าไหร่แต่ในช่วงสมัยนี้
อืม ในช่วงเนี้ย
มันต้องทำเพราะว่า
ต้องทำแล้ว
มันเริ่มเข้าไปหาเด็กใกล้เขาทุกที
ใช
ตร่ งนี้ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นกล้าที่สำคัญที่จะเติบโตไปอย่างแข็งแรง
โอ้โฮ
แล้วก็ดูแลประเทศชาติของเราเนี่ย
บางทีแบบเราอ่านข่าวแต่ละวันเนาะ บางทีเราเห็นในเรื่องของเด็กอายุที่ยังไม่ถึง
อืม
สิบแปด บางทียังเด็กไม่ถึงสิบห้า
โอ้โหเด็กมาก
สิบหก เริ่มแล้ว เริ่มที่จะเข้าไปรู้จักในแวดวงของกลุ่มยาเสพติด
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เขาคือทางรัฐบาลเขาก็ได้มีการเล็งเห็นแล้วเนาะว่ามัน
อืม
มันอาจจะทำให้หนักไปกว่ามากกว่านี้
อืม
ซึ่งตอนนี้อย่างที่คุณวรีได้บอกไปว่า คือมันมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ถือว่าปัจจุบันเรานี่ถือว่าน้อยลงแล้วนะ
ดีขึ้นแล้วเออ
ถือว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่
ค่ะ
ที่ช่วง ช่วงนึงที่ผ่านมาถือว่าตอนนี้ถือว่าโอ้โหเริ่ม เริ่ม เริ่มลดลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไปดูด้านต่อมาครับคุณผู้ชม นั่นคือการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
อันนี้ก็พ่วงไปกับ อ่า เรื่องของยาเสพติดเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะมีแนวทางของแนวทางนึงในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของธวัชบุรีโมเดลของที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่าหลักที่สำคัญครับคุณผู้ชมในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้ว
อืม
เราช่วยบำบัดของผู้ป่วยยาเสพติดแล้วสิ่งที่จะทำให้เขามีชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคม
ค่ะ ออกมาแล้วมีรายได้
อืม
มีอาชีพ มีความสุข
นั่นก็คือการสร้างอาชีพให้กับเขานะครับ
อา
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าบางทีการที่คนกลุ่มนี้ผู้ป่วยจากที่หายจากโรคยาเสพติดแล้วเนี่ย
จะไปทำอะไรต่อ
อืมจะไปทำอะไรต่อบางทีสังคมอาจจะไม่ยอมรับ
อา ค่ะ ถูกต้อง
คุณมีประวัติติดตัวมาสถานที่ที่ทำงานบางทีก็อาจจะแบบ
เออ เขาก็มีแบบว่า
อืม อาจคิดบ้างเนาะถ้ายอมรับตามความจริงเราต้องไม่ได้
ใช่ อาจจะไม่โอเคถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้คือการสร้างอาชีพ สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้โดยที่ไม่พึ่งพาใคร
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเช่นเดียวกัน
อืม
ด้านต่อมาครับคุณผู้ชมนั่นคือการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน และก็สร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
ว่าง่ายคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นั่นเอง
อืม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอน
ใช
ซ่อฟต์พาวเวอร์ต่างๆอาหารการกินเรื่องของวิวทิวทัศน์บรรยากาศ
อืม
คือถ้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆ จังหวัดเล็กๆ
อืม
แม้แต่ชุมชนเล็กๆ
ครับ
ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของการท่องเที่ยวในรูปแบบชุมชน สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย
อืม
แล้วก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากอย่างที่บอกไป
ใช่
เพราะว่ามันเริ่มจากอะไรเล็กๆแบบนี้แหละ
อย่าง อืมมันเริ่มจากอะไรเล็กๆอย่างที่คุณบอกไปว่า คืออยากเห็นอะไรก็ได้เห็นนะ ในประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของมันจะมีโครงการหนึ่งในเรื่องของหนึ่งของดีหนึ่งชุมชน
อืม
หนึ่งของดีหนึ่งอำเภอ ตอนนี้จะเป็นหนึ่งของดีหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะ
ใช่คือย่อยลงไปอีก
คือทุกหมู่ ทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีของดี
ค่ะ
คือ คือโอ้โหเรียกได้ว่าไทยแลนด์คือไม่สิ้นสุดของดีจริงๆนะครับ
ใช่ Thailand the best นะคะ
อ่ะ ส่วนด้านสุดท้ายอย่างที่บอกไปมี ห้า ด้าน มีด้านอะไรไปแล้ว ขอทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคม การปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อา
การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน
ค่ะ
การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และการสร้างความเข้มแข็งฐานรากของเศรษฐกิจ ส่วนด้านสุดท้ายครับผู้ชม การมีน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน
สำคัญเหมือนกัน
สู่เป้าหมายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยนั่นคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น
อืม
อ่าอันนี้เราก็เริ่มเห็นกันแล้วว่ามีการบริการน้ำดื่มเนาะในพื้นที่ของชุมชนแบบบริการฟรีในเรื่องของน้ำดื่มสะอาด
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำดื่มที่เราเอามาเองไม่รู้ว่าเราจะ ไว้ใจได้หรือเปล่าถ้าเราไม่ตรวจสอบดีแต่ว่านี่คือเราไว้ใจได้แน่นอน
อ่าใช่ คือผ่านมาตรฐานแน่นอน
อืม
ก็คือน้ำมันเป็นส่วนสำคัญน่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่เรื่องของการเกษตร การใช้ชีวิต การอยู่ การกิน การนอน แม้แต่การทำกิจวัตรประจำวันแต่ละอย่าง การทำกับข้าว คือน้ำมันสำคัญมากๆใช่
สำคัญมาก
คือมันคือเขาเรียกว่า ส่วนหนึ่งของชีวิต
<chuckles> ส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย
ใช่ค่ะ
นะ
โดยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของบริการประชาชนนะคะ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของทางกระทรวงมหาดไทยที่เขาจะมีการจัดแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้เป็นกิจจลักษณะ
ครับ
แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
สามารถที่จะทำหลาย ๆ อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่อย่างที่บอกไปเกษตร การเกษตร การอุปโภคบริโภคตรงนี้นะคะสำคัญ
ซึ่งถ้าต้องพูดไปว่าทั้งนโยบายทั้ง ห้า นโยบายเนี่ย ถ้าเราทำสำเร็จทั้ง ห้า นโยบาย
อืม
ต้องพูดเลยว่า ประเทศไทย
คือมันจะมันจะพัฒนาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมใช่ค่ะ
อืม ดีขึ้น มาก ๆเลยนะครับ อันนี้ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ ช่วยกันเพราะว่าบางทีทางท่านรองอนุทินเองทำคนเดียว
ไม่ไหว
ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราคนไทยทุกคน
ใช่ค่ะ กำลังสำคัญนี่แหละคือพวกเราเริ่มจากพวกเราใช่ค่ะอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากรับชมวันนี้เป็นวันแรกนะคะของการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรี
อืม ต้องช่วยกัน ครับ
สามารถรับชมได้นะคะผ่านไลฟ์นะคะหรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจ Facebook นะคะกรมประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่เอ่อเริ่มในช่วงของเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะส่วนวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบแปดนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกา
อืม
ผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์นั่นเอง
คือว่าง่ายคือวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน
สองรอบค่ะสองรอบ
รอบแรกก็คือ สิบสี่ นาฬิกานะครับ จะไปที่อ่าโรงเรียนเทศบาลอำนาจอำเภอลืออำนาจ ส่วนรอบที่
อืม
สอง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ จะไปที่หอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด จะมี หนึ่ง รอบนะครับ ก็คือในเวลา อ่า เก้านาฬิกานะครับ ทั้งหมดก็สามารถรับชมได้ทางเพจกรมประชาสัมพันธ์ได้เช่นเคยครับ
อ่ะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีของเราได้มีการลงพื้นที่ใน